สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ พามาเก็บสายเครื่องดูดฝุ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดใช้ผู้นั้นก็ต้องเก็บเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดเก็บนะคะ ใช้ก็ต้องเก็บเด้อค่ะ ผู้ใดใช้เนาะ บ่มีผู้ใดมาเก็บให้เด้อค่ะ สามีเพิ่นบ่เก็บให้เนาะ มีแต่เพิ่นจ่มให้ จ่มดีดี จ่มให้ดีดีตั๊วพ่อแม่พี่น้อง เธอใช้ไปหยังเธอก็จั่งบ่เก็บ เธอเห็นบ่ว่าลูกมันดื้อ
Mommy.
Yes, honey.
Where my dinosaur?
Where you dinosaur? Where you keep your dinosaur? มันก็บ่ได้เก็บยากดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพียงแต่ว่าความขี้คร้านมันมาเยือนนะคะ มันก็เลยบ่ทันได้เก็บ What happened?
My dinosaur.
Go look your dinosaur. ไปแล้ว ไปหาไอ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เขียวอยู่หม่องไส เมื่อยเด้อค่ะ เฮ็ดงานเมื่อย เลี้ยงลูกอีก โอ้ เฮ็ดงานบ้านบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน รีดผ้าเสร็จ Come on, come on, come on. ไปเฮ็ดอันนั้นเด้อค่ะ ไปหมักลูกชิ้นไว้ ลูกค้าเพิ่นสั่งลูกชิ้นโลครึ่ง สามแพ็ค ก็ไปเฮ็ดหมักลูกชิ้นไว้เด้อค่ะ ไปบดหมู บดหมู แล้วก็หมักลูกชิ้นไว้ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ สัก 20 นาที ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลยมาดูดฝุ่นเนี่ยค่ะ ดูดฝุ่นเนี่ย ลูกก็หิว หิว หิวทุกชั่วโมงเอาโลดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ เบิ่งเพิ่นสิเอาหยัง เพิ่นสิเอาหยัง อีหล่าสิเอาหยัง หึ อีหล่าสิเอาหยัง หิวทุกชั่วโมงเอาโลดลูกข่อยหั้นนะ ลูกชิ้นก็หมักไว้ใส่ช่องฟรีซไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวขอเทสเบิ่งก่อนว่ามันได้บ่ ยังบ่ทันได้นะคะ ของหลายโพดในตู้เย็น จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ดูดฝุ่นเสร็จ
My dinosaur.
Where your dinosaur? ปะ Go look, go look dinosaur. ลูกใส่หาไอ้นั่นอีกเด้เนี่ย ใส่หาไอ้ไดโนเสาร์
Mommy, mommy.
Yes.
Mommy, my green dinosaur.
โอเค โอเค ลูกใส่หาไดโนเสาร์ให้ ว่าสิล้างจาน
Mommy?
Yes.
Clean, my mommy.
Oh, clean. Okay, how clean, honey? How clean?
Mommy?
Yes.
My dinosaur clean.
Oh, yeah, go look your dinosaur. เพิ่นให้หาไอ้ไดโนเสาร์ให้เพิ่นเด้อค่ะ ไดโนเสาร์สีเขียวอะนะ จ้าเพิ่นเอาไปเล่นหม้องไสบ่ มา Look at the doso. Come on. Go look at the doso. โอ้ย ไม่อยากมาซ่าแท้เนาะ เอาไปไว้หม้องไสบุแล้วก็มาใส่กันหาให้ คนหนึ่งเล่น คนหนึ่งไอ้หาให้ เสียงก็เสียงดีดีเด้อเสียงเป็นเด้อผู้น้อยนะ เสียงเก่ง เสียงเป็น เสียงดีซ้ำ หาพ่อแม่หาบ่เจอ Where you keep your doso?
My dinosaur.
สิหาเจอบ่ล่ะบัดนี้ โดโซไปเล่นหม้องใดบุบัดนี้ ไปเบิ่งหม้องรีดผ้าดู มื้อเช้าไปรีดผ้านี่ เห็นไปตีลังกาอยู่เตียงอะนะ เอาโดโซมาเล่นนำบ่นี่ เช้ารีดผ้าอยู่ห้องเนี่ย เห็นเอาโดโซมาเล่นนำอยู่บ่ได้เอาออกไปติหรือว่าจั่งใด ผ้าก็ยังบ่ทันได้เก็บจ้ะค่ะ รีดผ้าเสร็จก็ยังบ่ทันได้เก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงานหลาย จักสิหาเจอบ่บุตามล่าหาไดโนเสาร์ ตามล่าหาโดโซพุ่นนะ หุงข้าวไว้ก็ยังบ่ทันได้กินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลืมว่าเจ้าของหุงข้าว ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อค่ะ5 โมงแลงแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ โอ้ <laughs> เพิ่งจำความได้ What's this? เจอแล้วเด้อค่ะโดโซ
Mommy, green dinosaur.
เย้ว
Green dinosaur.
อ่าฮะ เจอแล้วโดโซหั่นน่ะ มากหลายไดโนเสาร์หั่นน่ะ
Hi. Mommy.
Yeah, hi. มากหลายไดโนเสาร์หั่นน่ะ ต้องเป็นเพิ่นเลือกเองไดไดโนเสาร์เนี่ย สีเขียวเนี่ยเป็นของเพิ่นเลือกเองได เลือกให้บ่เอาใด เพิ่นต้องเลือกเอง ขนาดเด็กน้อย3 ขวบ กว่าๆจะ4 ขวบ
Mommy, Mommy.
ต้องมีสิทธิ์เลือกเองแล้วนะคะ เฮาเลือกให้บ่เอาใดบ่มักบ่ happy คันใดเพิ่นเลือกแล้วเพิ่นไปเจอเพิ่นสิบ่เอานะ คันเพิ่นไปเจออยู่หม้องตลาดอื่นจั่งซี้เพิ่นสิบ่เอาเดะเพิ่นมีของเพิ่นแล้วจั่งซี้แหมเพิ่นเลือกเพิ่นถูกใจของเพิ่นแล้วจั่งซี้แหมคันว่าพ่อแม่เลือกให้ซื้อให้จั่งซี้ ไปเจออยู่ตลาดฉันก็เอาอีกฉันก็เอาอีกนะคะ จนกว่าเพิ่นสิได้เลือกเองนะคะ
Mm-mm.
ทุกมื้อนี้ไปตลาดถึงให้เพิ่นเลือกเองนะคะให้เพิ่นจับของเพิ่นเองเฮาสิได้บ่ต้องเสียเงินบ่อยๆ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวสิไปปั้นลูกชิ้นได้บัดนี้ เตรียมกะละมัง ไอ้น้ำเย็นแล้วก็ไอ้ น้ำร้อนเนี่ยต้มน้ำร้อน ปั้นลูกชิ้นได้บัดนี้ มีเวลาได้คุยกับผู้ใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่คนไทยเพิ่นส่งข้อความมา สี่ห้าหกคน บ่ได้อันนี้บ่ได้คุยนำเพิ่นเด้อค่ะ โทรมาก็บ่ได้คุยนำ
Mommy, Mommy, Mommy,
Yeah, ไป ไอติม
Mommy,
ไอจานก็ยังกองพะเนินเทินตึกอยู่เด้อค่ะบ่ทันได้ล้าง
Mommy.
ข้าวก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า ข้าวเช้ายันตอนนี้5 โมงแล้วเด้นี่สิ5 โมงครึ่งแล้ว ว่าสิแกงหน่อไม้กินเด้อบัดนี้ ซื้อเอ้ยบ่แม่นซื้อขี้เหล็กมา ซื้อขี้เหล็กมาสิแกงกินได้บัดนี้ผัดเจ้าของว่าหน่อไม้ อยากกินหน่อไม้เด้อค่ะ ไปหาหน่อไม้ก็บ่มีขายมีแต่หน่อไม้กระป๋องขาย อยากได้หน่อไม้ที่เขาแพ็คใส่ถุงน่ะแหมที่มันมาจากประเทศไทยน่ะแหมหน่อไม้สดแล้วแพ็คใส่ถุงน่ะแหมทุกคน อยากได้หน่อไม้แบบนั้นบ่อยากกินหน่อไม้กระป๋องนะหน่อไม้กระป๋องมีนะคะ แต่บ่อยากได้คิดว่ามันมีกลิ่นหืนจั่งซี้แหม อยากได้หน่อไม้แบบเป็นถุงที่แพ็คใส่ถุงมาแต่ว่ามันบ่มีขาย ข้อยก็เลย ฝันลมๆแล้งๆอยู่ว่าหน่อไม้ข้อยซื้อขี้เหล็กมา เยอะ
Small.
ข้อยซื้อขี้เหล็กมาผัวข้อยถามว่าเจ้ากินเป็นติ ก็เลยบอกว่ากินเป็น เพิ่นว่ามันคืออิหยัง ก็เลยบอกว่ามันคือใบไม้ <laughs> ก็น่ะ มันเธอเอามาเฮ็ดจั่งใดกินนะ ก็เลยว่าฉันก็เอามาแกงกินน่ะ เอามาใส่พริกแกงอะแดงๆอะมาแกงกินแล้วก็ใส่กะทิ ใส่หมู เพิ่นว่าโอ้ติ เพิ่นบ่รู้จักกินดอก แต่เพิ่นน่ะเห็นเราซื้อแปลกๆอะเพิ่นสิถาม ถามบ่ถามบ่หยังดอกนะคะ ถามเพราะว่าเธอชัวร์แม่นบ่ว่าเธอกินได้ เธอชัวร์แม่นบ่เธอกินแล้วเธอบ่แพ้ เธอชัวร์แม่นบ่ว่ากินแล้วมันบ่ hurt ร่างกายเธอ เธอบ่แพ้มันบ่หยังจั่งซี้แหม เพิ่นสิได้แบบรู้ตัวถ้าเกิดว่าเมียกินแล้วเกิดว่าเมียแพ้สิได้พาไปหาหมอทันจั่งซี้แหม เพราะว่าข้อยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วหั้นนะ แพ้ของรสจัดแพ้แบบพวกเผ็ดจั่งซี้แหม แต่ข้อยก็กินได้ กินแล้วข้อยก็คันตามตัวจั่งซี้แหม มันก็สิออกผลกับข้อยก็คือว่ากินแล้วข้อยคันตามตัวจั่งซี้แหม อาการแพ้ของข้อยนั่นนะ มันบ่ได้เฮ็ดให้แบบว่า น็อกหรือว่าอิหยังนะคะ แบบว่ามันก็แค่ให้เป็นคันตามตัวหรือเป็นลมพิษซื่อๆจั่งซี้แหม มันบ่ถึงกับขนาดกับแบบว่าหายใจบ่ออกอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้แหม บ่แม่นปูนะคะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่า ปูนะ ปูทะเลน่ะค่ะ เป็นหยังข้อยคือกินบ่ได้ เป็นหยังพวกหมึก พวกปลาทะเล พวกกุ้งทะเลน่ะข้อยกินได้ แต่กินได้บ่หลายนะคะ แต่ว่าปูอะเป็นหยังข่อยกินบ่ได้นะ ข่อยกินแล้วข่อยก็เป็นลมพิษเลย ข่อยแบบอึกอักอึกอักคอข่อยนะแหม เหมือนอีหยังมันตันอยู่คอแล้วแบบหายใจบ่ออกจั่งซี้แหม ข่อยบ่รู้ว่าน่ะอาการแพ้หรือเปล่า แต่ข่อยอะกิน ข่อยเป็นสี่ครั้งนะคะ ข่อยลอง ข่อยเป็นสี่ครั้ง ข่อยก็เลยบ่เอาเลย ไอ้ปูนะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบาย